สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่ภูล้านดาวคาเฟ่นะคะ อยู่ทางขึ้นมาที่เขายายเที่ยงค่ะ และด้านหลังคือจุดชมวิวนะคะ แทนว่าน่าจะเป็นวิวเดียวกับเขายายเที่ยงนะคะทุกคน ที่นี่นะคะนอกจากจะมีคาเฟ่แล้วนะคะ ก็จะมีห้องพักด้วยค่ะ คือจะเป็นรีสอร์ท บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แนะนำเลยถ้าใครมาเที่ยวแล้วก็จะมาพักที่นี่ แนะนำห้องนี้เลย วิวดี ภูล้านดาวแคมป์นะคะ วิวดีมากๆ นี่นะคะเป็นคาเฟ่ เดี๋ยวเราไปชมด้านในนะคะว่ามีเมนูเครื่องดื่มหรือว่าเบเกอรี่ที่น่าสนใจอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อมาแล้วก็นั่งชมวิวด้านบนนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ทุกคนจะบอกว่าถ้ามาแล้วใส่หมวกขอร้องเลยนะ นี่ต้องมีเชือกนะไม่งั้นเดี๋ยว หมวกจะร่วงไปข้างล่างได้ โอเค ตามมาเลย นี่ดูวิว เดี๋ยวซื้อกาแฟมานั่งทานนี่ดีกว่า มีอาหารด้วยนะ จะทานอะไร เครื่องดื่มแล้วก็อาหาร
ของลูกค้าจะมีเป็นข้าวกะเพราไก่ไข่เจียวนะคะสุกี้ทะเลแห้งค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่า น้ำเปล่าขวดเล็กหนึ่งขวดนะคะหนึ่งห้าหนึ่งแปดห้าค่ะ
หนึ่งแปดห้า ที่นี่มีลานกางเต็นท์ด้วยนะคะทุกคนนี่ แต่ว่าตอนนี้เป็นหน้าฝนน่ะ อืม นี่บรรยากาศ คือชิลมาก อาหารที่สั่งได้แล้วนะคะ เป็นกะเพราไก่แล้วก็สุกี้ทะเล อาหารหลักสิบแต่วิวหลักล้านค่ะ มีจริง เป็นยังไงบ้างคะ ภูล้านดาวคาเฟ่ที่แทนนำมาฝากในวันนี้ชอบหรือไม่ คอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะคะ หรือว่าอยากให้แทนพาไปเที่ยวไปช็อปไปชิมที่ไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามช่อง TannieGo นะคะ ฝากกดติดตามช่อง TannieGo ด้วยนะคะทุกคน เพื่อแทนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนละค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ